สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ นะครับลาวพัฒนาของพ่อใจดีก็ได้หลุดไปพี่น้อง นะครับ หลุดก็แบบหลุดเสียวๆพี่น้องนะครับเนาะ ก็ยังดีก็ยังมีของปูพี่น้อง มาทดแทน ปูเพิ่นก็บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็ปังรถพี่น้อง ตัววิ่งตัวลูดจับคู่ก็แตกพี่น้อง แนวทางหน่อยคู่หน่อยห่างพี่น้องเอ้ย นะครับบ่ธรรมดา ก็ยังพ่อใจดีบ่ละไม่ธรรมดา นะครับ ผู้ใดติดตาม FC ก็ติดตามปู ไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับแนวทางทุกสำนักมีเข้ามีหลุดได้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปซีเรียสพี่น้องนะครับเนาะ มักกะจัดขัดกะผ่านพี่น้องแนวทางมีเข้ามีหลุดคือว่านั่นล่ะบ่มีผู้ใดทราบได้หรอก มาเบิ่งวันที่6พี่น้องใส่วันที่ก่อนวันที่6วัน ที่6เด้อ วันที่6สิงหา ใส่สคไปเลย ครับสค นะครับ2568นะครับ ลาวพัฒนาพี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อใจดี นะครับ ถึงสิหลุดพ่อใจดีก็พยายามพี่น้อง ลาวพัฒนา พ่อใจดีก็พยายามพี่น้องเลยพยายามเรามาได้มันเป็นแบบนี้แล้วก็จำเป็นแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนา นะครับ พ่อใจดี นะครับ พี่น้องลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้อง วิ่งบนล่าง ตัวเดียวเม็ดเดียวพี่น้อง บ่หลายคู่บ่หลายหาง นะครับ ให้เบิ่งเอาพี่น้อง มักจังค่อยเอาพี่น้อง นะครับบ่มักก็บ่เอากันละนะครับเนาะวิ่งบนล่าง นะครับ วิ่งบนล่าง7พี่น้อง7เม็ดเดียวนะครับ ก่อนสิไปจับคู่พี่น้องมาเบิ่งย้อนหลัง ก่อนสิไปจับคู่พี่น้องเบิ่งย้อนหลังกันจักหน่อย นะครับย้อนหลังย้อนหลัง ครับ งวดวันที่4ได้พี่น้องเด้อวันที่4สิงหาพี่น้องลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่าง5หลุดพี่น้อง ชุด3ตัว952หลุดพี่น้อง ชุด2ตัว52หลุดพี่น้องชุดกัน92 95หลุดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางออก8228ออก2442พ่อใจดีได้เสียวพี่น้อง นะครับ อย่างไรก็ขอฝากไว้น้ำแนกกันแล้วกันพี่น้องอย่าเฝ้าถิ่มอย่าเฝ้าป่า พ่อใจดีสิพยายามหาแนวทางดีๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า นะครับเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนตำรา เปลี่ยนแนวทาง พี่น้องนะครับเอามาฝากพี่ตอนน้องให้ได้ให้ประสบความสำเร็จ อย่างใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ให้กับพ่อใจดีน้ำแนกกันแล้วกันพี่น้องนะครับ พี่น้องครับ ลาวพัฒนาวันที่6สิงหาเนาะ พ่อใจดีสิจับคู่หยังให้พี่ให้น้อง ให้พี่น้องชื่นใจเบิ่ง จักขังเบิ่งดู นะครับชุด3ตัว นะครับ ชุด2ตัว นะครับ ชุดกันพี่น้อง ชุดกัน สิถือตาถือใจพี่น้องบ่กับบ่รู้คือกันเด้อ อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเอาเองก็แล้วกัน นะครับสำหรับแนวทาง นะครับเนาะ สำหรับแนวทางพ่อใจดีพี่น้องนะครับ ชุด3ตัว พี่น้อง เดี๋ยวรอสักครู่พี่น้องขีดเส้นใต้ใส่เส้นแดงไว้ก่อน หามันจือคืงจือคืงได้พี่น้องเฮ็ดจังได นะครับ ขีดเส้นใต้ นะครับ ลาวพัฒนา วิ่งบนล่างพี่น้อง ชุด 2ตัว3ตัว นะครับนี่คือชุด2ตัว3ตัวชุดกันพี่น้องนะครับ มาเบิ่งแนวทางจับคู่พี่น้อง นะครับ3ตัว3ตัวพ่อใจดีเด้อ1 7 9 1 7 9นะครับ2ตัว7 9พี่น้อง นะครับ ชุดกันพี่น้องชุดกัน ชุดกัน ชุดกันเนาะ7 1 7 1 1 9พี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทาง พ่อใจดี พี่น้องนะครับ ชอบก็จัดขัดก็พัน แนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้อง นะครับ วันที่6 สิงหา2568ลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่าง7เม็ดเดียวพี่น้อง ชุด3ตัว179พี่น้องชุด2ตัว79เด้อ ชุดกัน71กับ19พี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะให้กำลังใจพ่อใจดีนั่นไหมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพี่น้องคลิปหน้าพบกันไหม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ